วันที่6ว้าว วันที่6แล้ว จาก part ที่แล้วผมก็ได้สร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ โคตรเท่ โคตรตึง โคตรอันตราย ลูกมะพร้าวเต็มเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าเราหิวอะไรไหม น้ำสักหนึ่งอึก ตรงนี้ก็ได้ เออ ใช่ แล้วก็ย่างเนื้อไว้ ยอดจริงๆ มันเสร็จยัง เฮ้ย ยัง เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เผลอกดกิน โอ้โห ตัวผม ยังปกติ วันนี้ผมก็จะไปตามล่าหาขุมทรัพย์ใต้ทะเลไม่ใช่หรอ ตรงเนี้ย ไอเนี้ย เรือนี่แหละ เจอกันครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึง อันนี้ของดี อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง ทิ้งไม่ได้นะ โอ้โห ของบูด ห้ามกินเป็นอันขาด ทิ้งลงน้ำไปเลย โอ้โห มันไม่ย่อยสลาย เอาเรือมา เอาเรือมา เอาแพมา เฮ้ย นี่ผม เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย ปูกัด เฮ้ย จริงๆผมควรเอาไอ้พวกไม้ไปด้วย เฮ้ย ไม่ต้องเอาหรอก นี่ เอานี่ดีกว่า โอเค เตรียมพร้อมไว้ก่อน เก็บมาดิ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมลากแพไปให้ไกลกว่านี้ดีกว่า เออ เพิ่งเห็นว่ามีโขดหินนะครับ โอ้ยโอ้ย ลาก โอเค ไปไปไป go to เรือราง เรือล่ม พายให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม คือแบบมันช้าอืดอาดยืดยาดไปหมดเลย พายอีก นิดเดียวเองนิดเดียวก็จะถึงแล้ว นิดเดียวเองนะทุกคน ตรงตู้คอนเทนเนอร์นี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เขาจะทำมาทำไม ทำมาหลอกผมเนี่ยแหละ ว้าว เดี๋ยวๆๆ เฮ้ย อ้าว มันต้องน้ำลึก โอ้โฮ โอ้โฮ หน้าเราทิ่มกับสนิมนะเนี่ย น่าจะเป็นบาดทะยักเลยนะ ตรงนี้น่าจะได้ไหมอะ โอ้โฮยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกเหรอพูดจริงๆ ถอยหลังถอยหลัง อา มาตรงนี้ ต้องได้แล้วแหละ ตรงนี้ได้ อือกระโดดขึ้นเรือ ตรงเนี้ยยางอะเอาได้นะ ยางเอาไงวะต้องเอา อุ๊ย ถ้ายางมันเก็บไปได้ไหมหรือว่าต้องถือไป โอ้โฮต้องถือ งั้นยางเก็บทิ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน อุ๊ยไอ้หลามมาได้ไหมวะ อุ๊ยมีพื้นที่ให้หายใจอยู่ โอเค อุ๊ยเอาไม้หมดเลย รูดๆๆๆ โอเค ของพวกนี้มันตีได้ไหม ตีไม่ได้ เฮ้ยๆๆ กด E pick up เก็บมาเลย เออๆ ดำน้ำดิน้อง ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีแล้วนะ มีเท่านี้จริงๆ เฮ้ย อา ขึ้นได้แล้ว โอ้โฮของเต็ม โอ้โฮผมลืมเก็บไม้พาย ชึบ เก็บ เอาล้อยางมาด้วย ล้อยางนี่เราจะได้ทำแบบ ทำแพ เนี่ยล้อยางอะ ผมทำอย่างนี้ก็ได้นะ ว่ายน้ำไปมา ก็แค่นี้ นี่ ได้มาแล้ว1อัน ไอ้ถังพวกนี้ไม่มีอะไรเลยอะ ปูอีกแล้ว เอาล้อยางกันต่อ ไอ้หลามอย่าเพิ่งมาตอนนี้แล้วกัน เฮ้ย เสียวเสียว เฮ้ย ขึ้นดิ นั่นอะไร อ๋อ นี่คือสมอ ผมก็งงว่ามันคืออะไร แล้วเราสามารถเอาใส่เรือได้ไหม เอ้ย เอาใส่แพ แพของเราเนี่ย อุ้ย จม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  อุ้ย จมจมจม อย่าหาทำครับ มาฝากไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ อย่าหนีไปไหนแล้วกัน เดี๋ยวบางคนอาจจะไม่รู้ว่าในนี้มันไม่มีอะไรจริงๆ นี่ครับมันไม่มีอะไรเลย แต่ตู้คอนเทนเนอร์มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนะ หามุมก่อน หามุม เฮ้ย อะไรวะ ชึบ ได้แล้วอย่างงี้ ก็โดดลงน้ำเลย อุ้ย ไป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  เดี๋ยวฉลามมาอีก แรกๆมาเกาะนี้ก็โดนฉลามงับไป1ที ผมว่าผมอาจจะต้องไปเกาะนู้น หุ้ย นี่ไง มีเรืออีก ได้เลยเดี๋ยวมา รอพี่แป๊บ งั้นผมฝากแพไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้าน โอเค เอาของไปเก็บที่บ้าน ผมจะลงคลิปนี้วันพุธ แต่วันนี้ผมอัดวันจันทร์ Yes sir yes sir เฮ้ย อย่าลืม โอเค ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เก็บของไว้ในบ้านเลย ของนี่ ทิ้งไว้ในบ้านก่อนก็ได้ โอ้ ของเพียบ โอ้ เก็บ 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 เก็บเลยงี้ โอ้โห ของดีจัด ไอ้พวก part engine เอาไว้นอกบ้านก็ได้ เชือกด้วย ไอ้พวกนี้ จริงๆมันต้องเอาไปได้ใน hammer อะไรเนี่ย ไฟฉายด้วย ของพวกนี้จำเป็นอยู่ ดูหลอดอาหารก่อน ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน เฮ้ย กินได้ไหม โอเค กินได้ โอเค อะไรเมื่อกี้ อ๋อ เชือก เชือกหนัง ชีวิตผมดีขึ้นแบบ 300% ชึบ ชึบ อุ้ย นี่ไงต้นเชือกขึ้นใหม่เต็มเลย แสดงว่ามันเกิดใหม่เรื่อยๆเลย ไอ้ต้นยูคาอะไรเนี่ย เราจำเป็นต้องเอาแพไหมตอนนี้ จำเป็นแหละ เอาไว้จุก เดี๋ยวตายขึ้นมาซวยเลย อุ้ย stamina หมด stamina หมดอย่างนี้ก็ แย่เหมือนกันนะ โอ้ย เรามาอยู่อะไรใต้แพแล้ว โอเค แล้วก็สมอ เอ้ย โอเค ได้ ไป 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 ไปอีกลำหนึ่ง ผมจะตั้งคลิปนี้ว่าอะไรดี ตั้งชื่อคลิป ล่าขุมทรัพย์ใต้ทะเล หรือว่าตามล่าหาของ อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมก็ตั้งชื่อได้เองนั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะได้เห็น อยู่แล้ว ว้าว น้ำลึกซาด้วย น้ำมืดๆเนี่ยคือลึกเลยนะ แต่มันก็ยัง เอ้ย ไม่ลึกนี่หว่า น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึก จริงๆตรงนี้จุกได้นะ โห นั่นไง แต่ผมกลัวเรือหายอะดิ มันทอดสมอไม่ได้เนี่ย ถอยหลังไปอีก ถอยหลังก็ไม่ได้ ช่างมัน เอ้า เรืออย่าเพิ่งไปไหน นี่คือวิธีแก้ ตรงนี้มีอะไรไหม อุ้ยอะไรวะ เต่า อุ้ยหลาม อ๋อ ขึ้นมาทำไมเนี่ย ดำดำดำดิ่ง ดำดิ่ง มีกล่องไหม มีกล่องไหม เฮ้ย เปิดไม่ได้ นี่ไงกล่อง มีอีกไหม อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ ฮะ อะไรวะ มีเท่านี้ แล้วอะไรเนี่ยตัวกู ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะ ลงน้ำ ลงน้ำไม่ได้จมน้ำ โอเค ตามหาของรอบเกาะ พายเรือ มันไม่ใช่เรือ มันคือแพ เฮ้ย มีตรงไหนอีกบ้างเนี่ย ไปตรงที่มีฟองน้ำ มันจะมีเรืออยู่ด้านใต้ ตรงนั้นใช่ไหมวะ ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นฉลามไหม หรือว่าไม่ใช่วะ ผมหลอนเอง เฮ้ย อะไรเนี่ย เราชนโขดหิน เฮ้ย โขดหิน นั่นไงฉลาม อยากลองจัดการฉลาม โอ้โห หมดแล้วเกาะนี้ เดี๋ยวนะ มันมีของเท่านี้เหรอวะ โคตรน้อย ไม่มีของอย่างอื่นให้หาเลยอ่ะ ไม่มีเท่านี้อ่ะ พอเลย มาผิดเกาะแล้ว มา โอเค แล้วไอ้ใบยูคาฟุตเนี่ยมันทำอะไรได้มั่ง มันสามารถปลูกได้ไหม อ๋อ เออ ใช่ เกมนี้มันมีการทำฟาร์ม แสดงว่าน่าจะปลูกตรงที่ไว้ทำฟาร์ม ใช่เลย อย่างนี้ใช่เลย เออ เดินมาเหนื่อยๆ ขอกินน้ำหน่อย โอเค เหลืออีกเยอะ ของไอ้นี้ แล้วไอ้นี่มีอะไร ของงั้นๆน่ะ มีเชือกนงเชือกหนังอะไรประมาณนั้นแหละ ไหนดูสิ ว่าคราฟเครื่องยนต์มันคราฟยังไง คราฟเรือ ว้าว ว้าว โอ้โห ขาด Engine Part กับ Duct Tape เหรอ เฮ้ย ฟิลเตอร์ผมมีไหมวะ นี่ไง Electronic Part อันนี้ถังออกซิเจน เอาไงดี เอาไงดี ไม่มีอะไรคราฟเลย ผมไปปาล์มมาก่อนแล้วกัน มีคุณค่า เพราะทำให้เรามีน้ำกิน อุ้ย เกือบเหยียบแล้ว เติม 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 โว้ เซ็งเลย หมดแล้ว ไอหมูเกาะนี้ก็หมดแล้ว โว้ ของหมด เออ 100 อย่าง ขอถ่ายคลิปทำปกหน่อยนะครับ ไม่ถ่ายคลิปอะไรล่ะ โอเค ขออนุญาต เอ้ย ขออนุญาต ลากกลับบ้านเลยนะครับ ลากกลับบ้านกันครับ เออ แล้วสรุปต้นกล้วยเนี่ยมีจริงไหม ต้นกล้วยเนี่ยมีจริงไหม เรียบร้อย1ยาง อีก2ยาง ยางอีกอันอยู่ไหนอะ ยางอีกเส้น อ๋อ ตรงนู้น เหนื่อย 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 วิ่งไม่ได้ จริงๆมันน่าจะกลิ้งๆไปได้นะ ง่ายเลยเนี่ย ใช่ วิ่งไปอีกรอบนึง รอยางมานี่ โอเค ก็ขอจบ part ที่ 4 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับทุกคน ลาก่อน